ถ้าคุณแน่จริงตัวตัวกันตั้งแต่แรก คงไม่มีเหตุการณ์แบบนี้ ถึงจะไม่สนับสนุนให้ใช้ความรุนแรง แต่ฉันก็ทีมพี่กระเทยไทยครับ สรรเสริญนักข่าวมือถือ กรณีกลุ่ม LGBTQ+ ที่เรียกตัวเองว่ากลุ่มกระเทยไทย ทนไม่ไหวออกมารวมตัวกันหน้าโรงแรมแห่งหนึ่ง รอประทะกลุ่มสาวสองฟิลิปปินส์จากการสอบปากคำของเจ้าหน้าที่ตำรวจ เผยสาเหตุว่าเมื่อเวลาตี 5ของวันที่ 4 มีนาคม กลุ่มสาวสองไทยไปนั่งรับประทานอาหารแห่งหนึ่ง ริมถนนสุขุมวิทใกล้สถานี BTS นานา แล้วไปเจอกลุ่มสาวประเภท 2 ของฟิลิปปินส์ที่เคยเขม่นกันอยู่ จากนั้นเกิดมีปากเสียงออกไปมีเรื่องลงไม้ลงมือจนถึงขั้นรุมทำร้าย ฝ่ายสาวประเภท 2 ฟิลิปปินส์เนี่ยมีมา 20 คน ขณะที่ฝ่ายสาวประเภท 2 ไทยมีแค่ 2 คนทำให้ได้รับบาดเจ็บ แต่ก็มีกระเทยไทยเข้าไปช่วยอีก 2 คน แต่ก็สู้ไม่ไหว จนต้องแยกย้ายไป ต่อมาไอ้ภาพเหตุการณ์ที่มีการรุมทำร้ายเนี่ยก็ถูกเผยแพร่ในโลกโซเชียล สาวประเภท 2 ฝั่งไทยก็รู้สึกถูกเหยียดหยาม จึงเป็นเหตุให้ไปรวมตัวกันที่หน้าโรงแรมดังกล่าว เพราะโรงแรมนั้นเป็นที่พักของคู่กรณี เพื่อหวังจะกู้ศักดิ์ศรีของกระเทยไทย แต่ทางตำรวจได้เข้ามาห้ามและขอความร่วมมือไม่ให้เกิดความรุนแรงอีกก่อนที่เหตุการณ์นี้จะสงบลง ไม่ว่าจะยังไงอ่ะผิดก็ว่าไปตามผิด แล้วต่อไปอย่ารุมเลย ถ้าคุณคิดว่าคุณเก่งจริงอ่ะตัวตัวเหอะ สรรเสริญนักข่าวมือถือ